ยินดีต้อนรับสู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ บ้านหนองสำราญ ถนนสถลมาร์ค ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี รับผิดชอบเขตพื้นที่บริการจำนวน หก อำเภอ ได้แก่ อำเภอเดชอุดม อำเภอนาจลวย อำเภอน้ำยืน อำเภอบุญทริก อำเภอทุ่งศรีอุดม และอำเภอน้ำขุน โดยมีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน สาม คน ได้แก่ หนึ่ง นายดนตรีมีเบ้า สอง นายสราวุธวงทอง สาม นายณัฐกรสอนวง พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มและผู้อำนวยการหน่วย แปด คน มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้า คน คณะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ยินดีต้อนรับทุกท่าน ในโอกาสต้อนรับ นางสาวปุญญนุช ดวงศรี ขอแสดงความยินดีที่ท่านมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า และนายณัฐกรสอนวงศ์ ขอแสดงความยินดีที่ท่านมาดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติส่วนตัว นางสาวปุญญนุชดวงศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า เกิดเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่อยู่ปัจจุบัน เลขที่ ยี่สิบ หมู่ สิบสี่ ตำบลสระแก้ว อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย โครงการครุทายาทรุ่นที่ ห้า จากสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ เกียรตินิยมอันดับสอง ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการ เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการทำงาน หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านโนนสว่าง สปจ.อุบลราชธานี ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านศรีภูมิ สปจ.บุรีรัมย์ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครูใหญ่ โรงเรียนบ้านละหอกกระสัง สปจ.บุรีรัมย์ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยก้อม สพป.บุรีรัมย์ เขต สาม สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวลี สพป.บุรีรัมย์ เขต สาม ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สอง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต สอง ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ประวัติการรับรางวัลเกียรติบัตรการยกย่องเชิดชูเกียรติ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหาร ผู้สอน และผู้สนับสนุนกิจกรรมลูกเสือดีเด่น ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ผ่านเกณฑ์การประเมินการคัดเลือกเพื่อรับรางวัลพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานสกสค จังหวัดชลบุรี ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภท ผู้สนับสนุนกิจกรรมปฏิบัติงาน ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประวัติส่วนตัว นายณัฐกรสอนวงศ์ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า เกิดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประวัติด้านการศึกษา ระดับการศึกษาสูงสุดปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประวัติการทำงาน สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนแวงใหญ่วิทยาสรรค์ อำเภอนิคมคำสร้อย สพม ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาจันทบุรี ตราด อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า รางวัลกิตติบัตรการยกย่องเชิดชูเกียรติ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับวุฒิบัตรการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนสถานีแก้หนี้ครู จากกระทรวงศึกษาธิการ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับวุฒิบัตรโครงการอบรมให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะ บุคคลดีเด่นที่มีคุณูปการต่อสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย
เดชอุดม ทุ่งศรีพร้อมพัฒนา บุญทริกมา ร่วมสานต่อมาตรฐาน นาจลวยยืนหยัดอุดมการณ์ น้ำยืนมั่นพร้อมน้ำขุ่นร่วมพัฒนา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ยินดีต้อนรับท่านบุญยนุชดวงศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า และท่านณัฐกรสอนวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ด้วยความยินดียิ่ง